มิลาเปลี่ยนจากการใส่วิกผมมาใช้สเปรย์ฉีดผมกระทันหันทำให้หาซื้อสเปรย์ที่ต้องการไม่ทัน นี่ขนาดใช้สเปรย์ฉีดผมสีแดงหมดไป 2 ขวด สียังไม่ค่อยติดเลยค่ะ แต่งหน้าทำผมครั้งนี้มิลาต้องแต่งให้เหมือนศิลปินมากที่สุด มิลาเต้นเพลง Howling ของ XG ก็เลยต้องแปลงร่างเป็นหมาป่า ซึ่ง XG ศิลปินวงนี้มีความแฟชั่นนิต้าสุดๆ กว่าจะทำชุดทำพ็อปแต่งหน้าเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อม คือมันไม่ง่ายเลยค่ะ เช้าวันแข่งเต้นมิลาตื่นตั้งแต่ตี 5เดินทางมาทำผมแต่งหน้าตอน6โมงพอจะต้องไปลงทะเบียนแข่งเต้นตอนเช้า โชว์นี้เป็นโชว์ที่มิลาซ้อมเต้นน้อยมาก ซึ่งกว่าจะต่อท่าจบเพลงคือใกล้วันแข่งมากๆแล้วค่ะ การแข่งเต้นเวทีนี้เป็นเวทีใหญ่ซึ่งมีคนมาแข่งเต้นจากหลายจังหวัดทั่วประเทศ ตอนที่รู้สถานที่จัดงานแข่งเต้นป๊าก็คือเซอร์ไพรส์มาก เพราะงานนี้จัดแข่งเต้นที่มหาลัยรังสิต ซึ่งป๊าเรียนจบป.ตรีกับป.โทจากที่นี่ และตึกที่ใช้แข่งเต้นอยู่ใกล้ๆกับตึกที่ป๊าป๊าเรียนเลยค่ะ พอมิลาแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วก็ขึ้นมาพักผ่อนที่รถ และป๊าก็ขับรถไปจอดตรงแถวหน้าตึกแข่งเต้น ตอนนี้มิลาหมาป่าน้อยที่ cover วง XG ศิลปินเกาหลี ก็พร้อมที่จะไปเตรียมตัวหลังเวทีแล้วค่ะ ฝากทุกคนกดหัวใจคลิปนี้ และกดติดตามช่องเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปมิลาแข่งเต้นบนเวทีนะคะ